ลงหนีแล้ว โอ้ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
เหมือนรู้ว่าจะลงไลฟ์นะครับรายการนี้เนื้อเงินน้ำมันเสือนะห้าพันนะครับ
เฮ้ย พี่ก็แม่นเกินพี่บานาบี้มีตั้งหลายอันเนี่ยโอ้โห
อย่างแม่น อย่างแม่นนะฮะห้าพันรายการนี้
เขินดิซุกเลยอ่ะ พี่เนื้อเงินน้ำมัน
นิ่งกิ๊บเลย เนื้อเงินน้ำมันเสือห้าพัน
พี่
ล้าวระบมถึงทรวงใน
อย่าทำแบบนี้
ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม ทำไมรักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร
หนึ่งร้อยสามสิบท่านอย่าทำแบบนี้
ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมกูเล่นแต่มุกนี้แหละ <laughs> ไม่มีอะไรเล่น
โหยห้าอุ้ยห้าพันนี่เงา
เอ้ยบ้าเกินอ่ะ
เอ้ยพี่เกินอ่ะ
เนื้อเงินน้ำมันเสือหมื่นกว่าบาท ไม่เป็นไรเท่าไรเท่ากัน
แบ่งผมเถอะ
อานุภาพ เอามันขาดแล้วนะพี่
เอ้ยเออเออขาดเลย
มันขาดแล้วนะ ความสัมพันธ์ของสองเราได้ขาดสะบั้นลงไปแล้ว
ห้าพันหนึ่งพี่บอลขอบพระคุณจ้าเป็นขั้นต่ำหนึ่งร้อย
นะห้าพันหนึ่งพี่บอลครับรายการนี้เลขโค้ดอะไรวะ
ห้าพันห้าพี่โทบิรามะ ห้าพันห้าพี่
เฮ้ยเจ็ดแปดเก้าเหรอเอ้าโอ้ยใช่ด้วยเจ็ดแปดเก้าโอ้ยเจ็ดแปดเก้าโอ้ยเจ็ดแปดเก้าโอ้ยเรียกเลียงมังกร
เฮ้ย เฮ้ย เอาทำจริงเอาพี่นิวัฒน์ทำจริง
เลียงมังกรเลียงมังกร
เฮ้ยห้าพันเจ็ดเอาพี่แปดพันเฮ้ย หกพันไม่ได้แล้วแปดพันไปแล้วเฮ้ยโอ้
โอ้ยเลขเลียงมังกรใหญ่พี่นะครับเลขเลียงมังก้รใหญ่ฮะนะครับเจ็ดแปดเก้าฮะ
ย โอ สุดจัดเก้าพันไปแล้วครับ
อุ้ยนะฮะเลียงมังกรใหญ่ฮะนะครับรายการนี้เจ็ดแปดเก้าแปดพันสองพี่นิวัฒน์นะ
พี่กิติโชคเก้าพันแปด เก้าพันไปแล้วพี่หมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
เลียงมังกรใหญ่นะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันพี่บาดาบี้ฮะ
เฮ้ย
นะฮะเลขเลียงมังกรใหญ่เจ็ดแปดเก้าพี่นะครับโอ้ย
โอ้โห
และเป็นเนื้อน้ำมันเสือรายการนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะ
คนลุกทู่
ลุกยังไงวะลุกทู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับรายการนี้ฮะ
พี่
น้ำมันเสือเลียงมังกรใหญ่เจ็ดแปดเก้าเนื้อเงิน
โอ้โหเป็นไง
น้ำมันเสือก็แพงแล้วนะครับนะรายการนี้เลขเลียงมังกรใหญ่เจ็ดแปดเก้า
แพงกว่า
เลียงมังกรใหญ่เจ็ดแปดเก้า
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน พี่บานาบานบอกว่าผมขอ
นะฮะพอช่วยแล้วนะครับเราขาดมาเยอะนะครับขอหน่อยหนึ่งขอหน่อยหนึ่งพี่พี่ลูกบาศ
โอ้ยหกพันหกขาดจริงขาดจริงพี่ สี่เคมีไหมต้องรอดูนะคะยังไม่ออกเลย
สีเคมียังไม่ออกยังไม่ออกพี่เอ็มคุงยังไม่ออกนะฮะรายการนี้ฮะเลขเลียงมังกรใหญ่เจ็ดแปดเก้าแช่น้ำมันเสือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะ
อ๋อ เอามาอยู่ไหน
อ๋อ
ไอยาดำ
อ่ะ เลียงมังกรใหญ่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันพี่เจ็ดแปดเก้า นะโค้งสุดท้ายแกพี่จบราคานี้จริงเหรอ นะนี่เลียงมังกรใหญ่นะนะครับเจ็ดเจ้าสัวแปดร่ำรวยนะครับเก้าสำเร็จนะฮะก้าวหน้าในชีวิตและหน้าที่การงานนะครับนะเลขเลียงมังกรใหญ่ เจ็ดแปดเก้าแช่น้ำมันเสือนำที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันพี่บานาบี้อย่างหวานเลยนะฮะ
อุ้ยหวานจริงหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
จบเท่าเงินธรรมดา จบเท่าเงินแช่น้ำมันเสือเลขธรรมดานะครับรายการในโค้งสุดท้ายครับ
สวัสดีพี่เพลงจ้า
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับพี่เบนซ์นะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยพี่เบนซ์
พี่เบนซ์นะ นะครับสวัสดีพี่เบนซ์ด้วยครับนะฮะรายการนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
เอาเรื่องกระเบื้องแตก
นะฮะรายการนี้ เลขเรียงมังกรใหญ่
โอ้โห
ไม่กามสองหมื่นอย่าตื่นเต้นนะนะครับ
คุณพระคุณเจ้า
เหรียญนี้จะขึ้นไปอยู่บนพันทิปหรือเปล่านะฮะถ้าตกเป็นของพี่เบนซ์นี่แน่นอนครับนะฮะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย
พี่เบนซ์แน่นอนนะครับนะขึ้นพันทิปฮะรายการนี้นะเนื้อเงินแช่น้ำมันเสือเลขเรียงมังกรใหญ่เจ็ดแปดเก้าครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยครับนะฮะรายการนี้เอาโค้งสุดท้ายไปแล้วนะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยใส่ได้เลยนะพี่ๆโดดได้เลยนะจ๊ะ โดดได้เลยนะ พารานี้ ลุ้น
ถ้าไม่มีใครใส่มากกว่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
เรียงมังกรใหญ่นะพี่นะฮะอย่ามานั่งเสียดายกันทีหลังนะราคานี้นะครับนะผมเชื่อว่าไปได้อีกไปได้เยอะด้วยเพราะเลขดีหมดเลยเจ็ดเจ้าสัวแปดร่ำรวยนะครับเก้าก้าวหน้าในชีวิตและหน้าที่การงานเรียงมังกรใหญ่เจ็ดแปดเก้าและเป็นเนื้อเงินแช่น้ำมันเสือรายการนิยมแช่น้ำมันเสือ
โอ้ยไม่ถึงสองหมื่น อืม
นะฮะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย
โอเค
ถ้าไม่มีใครจ่ายมากกว่านี้นะฮะขออนุญาตปิดการประมงนะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยจะไปอยู่บนพันทิพย์แล้วหรอหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยมาแล้วค่ะโดดมันละพี
หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ปิดการประมงครับรายการนี้ยินดีด้วยนะหวานเจี๊ยบอารมณ์เจาะเงาะโรงเรียนรายการนี้สัญญาณจบขึ้นที่ใครรับไปครับรายการนี้ยินดีกับผู้มากบารมีด้วยนะ
่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเอาให้ทันนะพี่บานาบี้
อ้าวเรียบร้อยนะฮะขึ้นที่พี่เบนซ์พี่เบนซ์หรือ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 ไผ่
ลือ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 เลขเจ็ดแปดเก้าพี่อ๋อพี่บานาบี้
เออ โอ้โห โอ้โหความไวเป็นของปีศาจนะ
พี่บานาบี้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
ปาดพี่เบนซ์หนึ่งร้อยฮะครั้งแรกครับกับที่ปาดพี่เบนซ์ได้เนี่ยปกติคนทั่วไปเขาปาดกันไม่ค่อยได้นะโดนพี่เบนซ์ตลอดนะ
โอ้ ย ใช่พี่เบนนี่จะเก็บเรียบนะพี่
นะฮะ ถือว่าพี่สุดนะ ถือว่าสุดนะนะครับพี่เบนซ์ไม่ได้ <laughs> โดนปาดร้อยเองพี่เบนซ์
โอ้โห หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยินดีด้วยพี่บานาบานครับ
นะพี่บานาบี้
หนอพี่บานาบี้
เจ็ดแปดเก้าพี่เลขเรียงเจ็ดแปดเก้าเนี่ยน้ำมันเสือ
โอ้โห เลขสวยมาก
ตอนแรกนึกว่าเก้าแปดเก้านะฮะมาส่องดูโอ้โหเจ็ดแปดเก้า นะฮะแล้วเป็นเนื้อเงินไง ต้องมีสองหมื่นนะเหรียญเนี่ย ใช่ไหมพี่เบนซ์ถึงสองหมื่นไหมผมว่าถึงนะเกินนะ
รวยเลยครับ
ผมว่าถึงนะ นี่นี่นี่สีไหนใหม่สีไหนใหม่เก็บน้ำมันอย่างดีพี่ สวยยิ่งรายการนี้สวยและนิยมด้วยพี่ รอมานานสวยนิยมด้วยพี่น้ำมันเนื้อเงินน้ำมันเสือ
ยินดีด้วยค่ะพี่ ถ้าอยู่กับ พี่เบนซ์
หมื่นห้าบวกบวกใช่ไหม
โอ้โห
นะฮะนี่ฮะ
ท่วมอ่ะพี่เลขเรียงอ่ะเลขเรียงอ่ะท่วมอ่ะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้โทรหาพี่เบนซ์เลยเดี๋ยวลงไลฟ์เดี๋ยวโทรหาพี่เบนซ์ เลขสวยนะเรียง
ใช่ค่ะเลขสวยจริง
เรียงมังกรใหญ่นี่เก็บน้ำมันให้อย่างดี
อ่ะ มาต่อไป เปิดสามร้อยบิดลงศูนย์ได้เลยพี่พี่
วันนี้มีเวลาไม่เยอะนะพี่มีเวลาไม่เยอะ
เวลาไม่เยอะนะ
นะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวทำคลิปพักนะฮะเจ้าสัวเก๊ให้นะนะครับพระเก๊ออกมาแล้วนะชาวหาระวังกันดีๆนะ
ขับรถอยู่เดี๋ยว <laughs> พี่เขาขับรถอยู่
อืม